ว้าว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  It's the Mario ตื่น กาสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ย เราก็มาเล่นกัน เปิดเสียงดังเลยแม่ง อุ้ยขอโทษขอโทษแม่นะแม่เป็นคำหยาบเหมือนกัน คุณช่างอย่าพูดคำหยาบตามหนูนะมันคือคำหยาบจริง หนูไม่อยากพูดเพราะมันเป็นคำหยาบ โอ้ยทำไมซอมบี้ตาตัวมันเข้ามาบ้านหนูได้เนี่ยโอ้แย่แล้ว แย่แล้วค่ะหนู ไม่ว่าหนู แต่ว่าหนูก็มีป้องกันที่ดีวันนี้กันที่ดี ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีโหมีทุกที่ช่อง วิธีการที่ดีมาก คนที่ดีกว่า เฮ้ยคนนี้อ่ะเออคนนี้ได้ โหช่องสีมากเลยอะ แต่ก่อนจะขอยัดออกก่อนเบนหนึ่งออกไม่ได้ โอเคได้แล้ว ตอนนี้ไม่ตัวอะไรไปช่วยยิงด้วย ไม่เป็นตัวยิงขนมได้ เสียงมันไม่น่ากลัวเลยเนี่ย นี่ยิง ตั้งแต่ก็คือเราได้ก็มันได้ตายหมด ตายเหลือซาก ดาวไปไม่เหลือคงกระดูกอะไม่ใช่หรอ อ่ะ แล้วก็ชาวันนี้อยู่กันเอ้ยแล้วสัตว์ประหลาด หลังเลยแม่งน่ากลัวจริง มาช่องก่อนนี้ มา ซอมบี้มันจะชอบมาล่างล่างเรานี่ ตัวช่วยอยู่ แล้วขึ้นมาก็ขึ้นมายิงล่ะ ช่างอะไรวะเนี่ย แล้วว่าหนูไม่น่าเสียนี่มันเลยมันมันเสียราคา ตืด ฟรีเด็กก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพื่อน โอเคนะก็มีตัวอะไรมาเหยียบแต่บ้านหนูแน่เลย โอเคมีตัวอะไรมาหนึ่งอะไรนั่นหนูขอยอมตายเพราะมัน เด็กหนูไม่ยอมแพ้หนูก็มาวางป้องกันบ้าน ก็มาวางให้หมดเลยหน้าบ้านพวกมันชอบมาหน้าบ้านหนูมาก็ไม่รู้เป็นอะไร หนูไม่รู้เป็นเป็นอะไร มันจะมาบ้านอ่ะ หนูขอวางแม่งเลย เนี่ยสำหรับมันจะมามาเหมือน แต่มันไม่เข้าบ้านหนูมันอยู่หน้าบ้านหนูเขามันก็ไม่รู้เนี่ย อื แต่ก็นะคุณแม่งโอ้โหเงียบกริบมีแต่พวกซอมบี้โอ้แย่แล้วคุณล่าซอมบี้มาทำไมเนี่ยโอ้แย่แล้ว แล้วครับหนูเป็นมหาตัวนี้ ตุ้ง แต่ซอมบี้ตุ้งนี้ก็เข้าไม่ได้ครับเพราะมันอย่างนั้นติดอยู่ แล้วก็เปิดตุ้งตั้มหมดเลยใช้ดีๆเลยแฮะ พวกข้ามาย้อนโหลดดีโหลดแม่งดีจริง ไม่น่าชี้ของที่ไม่มีประโยชน์เลย ชี้ได้ดีจริงๆอ่ะชี้นี่ปะ ใช้ได้ดีจุดๆจริง กำลังทำเก่งเฮ้ยได้ซื้อได้เยอะเลย ได้เนี่ยนะโอ้ทำไมดีจังเลย วัด ดี เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก วัดดูล่ามันทำไมเนี่ย ว่าแล้ว เอส ซี พี ตัวนี้มันเข้าบ้านหนูได้ ก็ได้ออกมาดิมาดิครับมาดิครับ ลูกเตี้ยสับประหลาดมาเหยียบนะ เหยียบครั้งเดียวนี่กลายเป็นโขขันเลย มันใช้ได้ดีจริงๆเหรอลองดู ดูดีๆนะ พอสับประหลาดตัวยักษ์มาเหยียบนะตุ้งแล้วก็ reload เจ็ดก็ตุ้ง reload อีกรอบหนึ่ง ใช้ดีดีจริงๆผมใช้มันใช้ดีมาก พอเริ่มมาก็เจอสัตว์ประหลาดเลย สัตว์ประหลาดตัวนั้นก็มาอีกตุ้ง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 ก็ยังมีสัตว์ประหลาดน้อยอยู่ มันยังไม่เยอะมาก ตุ้งอะไรเพื่อนดูดิดูลองดูดีๆตุ้ง เอือ น้องสารนี่ช่วยได้ดีจริงๆ ทำไมก่อนยังเกินมันยังไม่มาเลยเนี่ย บอกแล้วมีตัวอะไรเข้าบ้านหนูมันตายดิ ทีนี้จิตจะไม่ลง ทำไมมันยิ่งเหลือก้อนเยงเลยเนี่ยโอ้ยแล้ว เอาไว้เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยช่อง มีของที่ดีมาก ดีเจบนสามโอ้ไม่ใช่ ดีเจบนสามบ้าเลย <laughs> ดีเจบนสาม ผมไม่รู้ว่าเขาไปเต้นบ้านหรือเปล่า แต่ช่วยได้ดีจริง ไม่น่าซีไปเลยอะไร เพราะมันเสียประโยชน์มากเลยแม่ง ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้ว เสียประโยชน์จริง ไม่เอาแล้ว ไม่ได้ตังค์ด้วย พี่ช่างคนนี้สัตว์ประหลาดยิ่งมาเยอะแล้วนะ ดูดิสัตว์ประหลาดยิ่งเยอะยิ่งตายเยอะให้โอ้โหดู หาเยอะเลยเหรอช่าง คราวนี้แหละทรมานสุดๆวัตเตอร์เข้าบ้านหนูได้วะ หนูไม่น่าไม่วางกระเบิดไว้ที่บ้านเลยไม่งั้นตาย ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมเล่นเล่ขึ้นไม่ได้หรอก ต้องหาทางที่ป้องกันบ้านดีวีดีฝั่งนี้